ถ้าอวัยวะของคุณพูดได้ เพื่อนๆคิดว่ามันจะบอกอะไรเราครับ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องดีๆนี้ไว้เลยนะครับ อย่างที่หนึ่งสมองจะบอกคุณว่านอนบ้างนะ นอนน้อยเดี๋ยวมันจะเสื่อมไว สองปอดเลิกสูบบุหรี่ได้ไหมฉันจะไม่ไหวแล้วนะ สามกระเพาะกินดึกอีกแล้วเหรอฉันย่อยไม่ทัน สี่ไตกินแต่โซเดียมกินถูกใจระวังไตถูกตัดนะครับ ห้ากระดูกกินแคลเซียมแล้วกินวิตามินดีจะช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้น หกตาอย่าจ้องหน้าจอนานๆ ถ้าจะจ้องนานๆเว้นระยะห่างตากับจอใส่แว่นบ้างนะ เจ็ดปากหยุดเอาไขมันเยิ้มๆเข้ามาสักที แปดหัวใจออกกำลังกายบ่อยๆจะทำให้ฉันแข็งแรง เก้าตับวันนี้ดื่มอีกแล้วเหรอ ฉันจะเริ่มแย่แล้วนะอวัยวะก็มีหัวใจ จงรักษาเขาให้อยู่กับเรานานๆนะครับ